สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ความรักของคนโสดมาดูกันเพลินๆเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเขาบอกว่าคนโสดเนี่ย แหมระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะในเรื่องของการเปย์หรือว่าการซื้อความสุขให้กับตัวเราเองนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการ support คนรักอันเนี้ยพึงระวังนะครับในเดือนนี้นะของชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาบอกว่าการคบซ้อนเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากนะครับ ต้องระวังเนาะหรือว่าแหมไอ้กรณีเรา 2-3 คนเนี่ยแหมอันนี้เหนื่อยใจอยู่พอตัวนะครับแหมก็บางทีเราไปชอบอกชอบใจคนที่เขานะ ฮอตอะว่ากันง่ายๆนะครับนะมันเหมือนว่าการว่าเราก็ต้องไปแบ่งเค้กกับคนอื่นอันนี้ก็ต้องพึงระวังเอาไว้สักนิดหนึ่งสำหรับคนโสดนะก็ดังนั้นเนี่ยนะก็เก็บเอาไว้เป็นแนวทางเป็น guideline แล้วกันนะครับอ่ะมาดูคนที่มีคู่บ้างมีแฟนมีครอบครัวนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าในเรื่องของความนะไม่ลงรอยกันนะหรือว่าขุ่นข้องหมองใจอันนี้ให้พึงระวังเนาะเพราะว่าบางทีคุณเองเนี่ยแหมต้องใส่ใจกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะหรือว่าคู่คุณแฟนคุณนะสามีคุณภรรยาคุณนะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับบอกว่าเอาอกเอาใจนะเขาต้องบอกดูแลทั้งในเรื่องของจิตใจสุขภาพร่างกายต่างๆนา support ให้ดีนะสำหรับชาวเมถุนฝากไว้เท่านี้นะครับ